วันนี้ผมมาตลาดสี่มุมเมืองนะครับ ก็มาซื้อทับทิมไปคั้นกับเครื่อง Hurom รุ่น H22 นะครับ วันนี้เราก็จะมาเลือกทับทิมนะครับ ทับทิมนี่ก็จะมี2พันธุ์นะครับ ก็คือทับทิมมรกต กับทับทิมน้ำผึ้งนะครับ เท่าที่คุยกับคนขายเนี่ย คนขายบอกว่าถ้าเกิดเอาไปคั้นน้ำเนี่ยครับ ก็เป็นทับทิมมรกตก็จะสีก็จะออก แดงกว่า พันธุ์ ทับทิมน้ำผึ้งนะครับ วันนี้เดี๋ยวทางบริษัท Juicer Club เนี่ยครับ จะเอาของดีเลยนะครับ เป็น ทับทิมมรกตนะครับ เดี๋ยวจะซื้อไปสักหลายๆลังหน่อยนะครับ สรุปว่าเราซื้อทับทิมมรกตไปทั้งหมด 4 ลังนะครับ
จับมือเฮียไป
คราวนี้เราก็จะมา ชั่งน้ำหนักนะครับ ว่า4ลังเนี่ยน้ำหนักประมาณเท่าไหร่นะครับ 4ลังเราได้น้ำหนัก 39.2 กิโลกรัมนะครับ หลังจากเราไปชั่งน้ำหนักมาแล้วนะครับ เราก็จะมาเริ่มแกะกล่องนะครับ อันนี้ก็คือ หน้าตาของทับทิมที่บรรจุอยู่ในกล่องนะครับ กล่องหนึ่งก็จะมีประมาณ 18 ลูกด้วยกันนะครับ สำหรับทับทิมนี่ขายยกกล่องนะครับ นี่เราก็นำทับทิมที่ได้เนี่ยนะครับ มา แกะเอาแต่เมล็ดนะครับ อันนี้เป็นทับทิมพันธุ์มรกตนะครับ หลังจากที่เรา แกะทับทิมแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า ได้กี่กิโลนะครับ ก็ได้ 99.6 กิโลนะครับ จากทับทิม เราชั่งทั้งกล่องนะครับ 39.2 กิโลนะครับ แต่ทับทิมเราเสียไป 3 ลูกครึ่งฮะ เสียไปประมาณ 2 กิโล เราก็ ถ่ายทับทิมนะครับ จากกล่องใส่ภาชนะนะครับ แล้วเราก็มาเตรียมคั้นด้วยเครื่อง Hurom รุ่น S22 นะครับ อันนี้ก็ทับทิมก็ยังมีอยู่ในกล่องอีก หลายกล่องนะครับ เราก็เริ่มคั้นทับทิมประมาณ 19 โลเศษนะครับ เริ่มตั้งแต่บ่าย 2 โมง 25 นาทีนะ เราก็เริ่มคั้นทับทิมกันเลยนะครับ ก็ใส่ไปบนถาดรองข้างบนนะฮะแล้วก็เขี่ยลงไปช้าๆนะครับ ตอนนี้น้ำทับทิมก็เริ่ม ออกมาแล้วนะครับ ก็น้ำทับทิมออกมาด้านหนึ่งแล้วก็ กากก็ออกมาด้านหนึ่ง กากก็ แห้งใช้ได้นะ น้ำทับทิมก็สีชมพูสวยเลยนะครับ เรามารู้จักประวัติทับทิมกันสักนิดนึงนะครับ ทับทิมเนี่ยหลายๆคนก็เข้าใจว่า มีถิ่นกำเนิดในประเทศจีนนะครับ แต่จริงๆแล้วทับทิมเนี่ยมีถิ่นกำเนิดใน แถบประเทศเปอร์เซียนะครับหรือว่าประเทศ อิหร่านในปัจจุบันนะครับ ทับทิมปลูกมากทางประเทศอินเดียอัฟกานิสถานอิรักอิหร่านแล้วก็ พม่านะครับ สรรพคุณของทับทิมเนี่ยคุณหมอ อีไลฮูเบนเดวิดเนี่ย ท่านให้สมญานามว่าเป็นเครื่องดื่มฟื้นชีพนะครับ เพราะว่านายแพทย์ท่านผู้นี้เป็นนายแพทย์ชาวอิสราเอลนะครับ ท่านทำวิจัยเกี่ยวกับ สมุนไพรนะครับท่านพบว่า เวลาคนชีพจรอ่อนเนี่ยนะครับ แทบจะ ต้องใช้วิธีการช่วยชีวิตก็คือใช้วิธีการ resuscitation นะครับ การให้ดื่มน้ำทับทิมเนี่ยสามารถที่จะทำให้ หัวใจ กลับมาเต้นตามปกติได้นะครับ อันนี้เราก็ คั้นน้ำทับทิม มาจนถึง ล็อตสุดท้ายแล้วนะครับ เวลาเราใส่เราก็ใส่ต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ ทับทิม 19 โลเศษๆก็หมดแล้วนะครับ หลังจากที่เราใส่ ทับทิม เมล็ดสุดท้ายไปแล้วก็ ผลักก้านเปิดปิดช่องกากไว้ตรงกลางเพื่อให้ระบายกากได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเราใช้เวลาไปเท่าไหร่นะครับ เราเริ่มคั้นตั้งแต่บ่าย 2:25 น.นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 2:50 น.นะครับ เราก็ใช้ระยะเวลาประมาณแค่ 25 นาทีเศษๆนะครับ จากการคั้นทับทิม 19 โลเศษๆนะครับ เราก็มาลองเปิดฝาดูนะครับ เปิดฝาง่ายมากเลยนะครับ มีทับทิมลงเรืออยู่ ในห้องคั้นนี่น้อยมากนะครับ นี่ก็เป็นเครื่อง Hurom รุ่น H22 เพื่อการพาณิชย์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าจะได้น้ำประมาณสักเท่าไหร่นะเรามาดูน้ำทับทิมที่ได้นะครับ ขวดนี้ปริมาณ 270 ซีซีนะครับเราได้ทั้งหมด 47 ขวดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะได้น้ำทับทิมประมาณ 12.69 ลิตรนะครับ